กะ มาฮอดมื้อที่น้องคาดหวังที่น้องรอคอย
วันนี้เนาะ
โดยวันนี้ก็มาฮอดมื้อวันที่น้องรอคอย
โดย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้กับพี่น้องเลยอยู่โรงพยาบาล มุกดาหารเนาะ ก็คือมื้อนี้สาวบุญตาก็ว่าสิบ่ได้มาเนาะก็คือให้น้องเพิ่นมาก่อนทางครอบครัวเฮาก็ ยังยุ่งยากอยู่เพราะว่าช่วงนี้ลูกก็ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยทางครอบครัวสาวบุญตากับคนน้อยแต่ที่นี่ก็เลยว่าพระอาจารย์โทรมาหา หรือว่าทาง คุณหมอเพิ่นเนาะ ก็โทรมาว่า น้องนี่ สิได้ผ่าตัดในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวบุญตาก็ได้มาเนาะด่วนเลย แบบด่วนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางเฮาก็มาแบบ มาแล้วเห็นน้องก็ คือสิดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าสิผ่าตัดเด้ ทีนี้เฮาก็ ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะไปจังใดก็ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะโดย ลืมเว้าบอกพี่น้องก็คือว่าสาวบุญตาบ่มานี่ก็คือว่าสมมุติว่าเพิ่นมาวันศุกร์เนาะวันที่1นี่เนาะ ก็คือว่าบ่ได้ผ่าจังซี่นะก็จังใดก็คือมีแต่นอนแล้วก็ไปรอที่ว่าวันจันทร์ถึงจะได้ผ่าว่าซั่นบัดที่นี่ มามื้อนี้ก็ถือว่าน้องนี่โชคดี ก็คือได้ผ่าเลยตอนนี้น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่าด่วนแน่เนาะ ผูกพันมาน้ำพอน้องมาน้ำกันสบายดี
สบายดีสบายดี
โดย เพิ่นพามาเนาะเพราะว่ามันด่วนได้เนาะปกติเฮาว่าสิบ่ได้มาแม่นบ่ล่ะ แต่ทีนี้ก็ โดย ไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ เข้าโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะที่สิเข้าไปหาทางน้องสุดใจเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นอยู่ชั้นใด จะโอเคพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เดินทาง เอาพาน้องขึ้นไปนอนเนาะสบายดีละก่อนคุยนำน้องเพิ่นก่อน
โดยเจ้าสบายดี
เป็นจังได
<laughs> มื้อนี้ น้องมา น้องก็
ตื่นเต้นได้นี่
ตื่นเต้นแล้ว
ดีใจเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ ได้อัน
ที่ได้ผ้าตาแล้ว
ผ่าเนาะ แม่นมื้อนี้เป็นมื้อที่ผ่าตาเนาะก็
ตอนนี้กำลังเกียมขึ้นไปนอนถ่าเนาะ
โดย
วันนี้ได้นอนโรงพยาบาลแล้วพี่น้องเลยเนาะ ให้ทั้งพอได้สะสบายดีพอ เอาหัวปงก็ได้ดอก <laughs> เลยสบายดีผู้ทางผู้เขียนมากันอ้าว
สบายดีเนาะ
เลยสบายดีไปซะ
เอาขึ้นเครื่องก่อนก็ได้
ขึ้นไปเทิงก่อนเนาะจังลมกันใหม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเตรียมนอนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยไป โอเคพี่น้องเอ้ย ขึ้นลิฟต์มา เจ้าพี่น้องเห็นฮอดเงาเจ้าของ
ถามดิถามกัน
มองเห็นหน้าเขา
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีคุณหมอด้วยเนาะ
ครับ
จ้าก็คือคุณหมอดูแลน้องสุดใจเด้อเนาะล่ะ
ถามโรงเรียนมาหาคุณหมอเด้อ
โดย
ดีใจเลยเรา
ขึ้นชั้นใดนี่
ชั้น 8จ้า
โอ้น้องก็ตื่นเต้น
ลงเป็นบ่ลงเป็นบ่นี่
สอนพ่อเพิ่นกด
เดี๋ยวไม่รีบเลย
เดี๋ยวเที่ยงก็สิขึ้นมาเมืองดอก
จ้า
กินข้าว
เอา จ้าชั้น 8เนาะ
ชั้น 8
อ๋อยันหนีเด้ <laughs> ก็ขึ้นมาฮอดชั้น 8ก็มีแต่เตรียมตัวนอนค่ะเนาะคือว่าเพิ่นสิเพิ่น
สิพามื้อนี้ลูก
ค่ะมื้อนี้เนาะน้องก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็มานอนเตียง เตียงเบอร์ 8เนาะ อีละจะได้มีแฮงขึ้นบ่
โดย
<laughs> ดีใจเด้อเพราะว่าจะได้นอนรอผ่าตัดเนาะเพิ่นว่า 4 โมงแลงบ่ล่ะ
โดย
เอาออกก็ได้ผ้าปิดปากบ่เป็นหยังดอกแม่น <laughs> ยันว่าน้องเมื่อยเนาะเอาออกรถออกรถล่ะใส่น้ำเกลืออยู่ <laughs> เพิ่นว่าแนวใดแน่
มื้อนี้ก็เพิ่นว่าฮอด 4 โมงเพิ่นก็สิเอาเข้าห้องผ่าตัดเนาะ
เลย
มามื้อนี้น้อง
ก็คือแต่แรกเอื้อยบ่ได้มานำเนาะ
โดย
บัดทีนี้ทางพระอาจารย์ล่ะก็โทรมาสวยแล้ว เอื้อยก็เลยไปดูหน่อยโยมว่าซั่นเพราะว่าอันบ่าวลาวเพิ่นมาส่งฮอดแต่สะพานเนาะ
โดย
ฮอดแต่ด่านเฮาเนาะด่านลาวเนาะล่ะโดยบัดทีนี้ก็เพิ่นให้มาเพราะว่ามันต้องคือว่าเร่งด่วนนะเนาะพ่อเนาะทางพ่ออยู่พุ่นลมกับน้องเพิ่นก่อนคือว่าถือว่าไวเนาะนางเนาะมาทุกที่นี่น้ำตาลเจ้าน่ะขึ้นหลายกว่านี้เนาะล่ะเนาะ
โดยมาแต่ละครั้งตอนก็น้องก็แบบเมื่อยคือว่าเมื่อยกว่าตอนนี้เนาะ
นี่บ่ได้เมื่อยปานใดแล้ว
โดยมื้อนี้มันก็บ่เมื่อยคือก่อนแต่ก่อนก็วัดแทกความดันบ่ขึ้น
โดย
คือว่า
เอื้อยก็ย่านน้องน้อยใจแล้วว่าเอื้อยบ่พาน้องมานะ
น้องก็เข้าใจอยู่เพราะว่าน้องก็เห็นอยู่เนาะว่าเอื้อนมีลูกน้อยเนาะ
แม่
ลูกน้อย
กับหลานเขาโรงเรียนเด้ช่วงนี้นะ
โดย
ก็คิดว่ามื้อใดสิผ่าตัดเนาะแต่แรกเพิ่นว่าสิผ่าตัดมาวันศุกร์ก็เป็นวันจันทร์ผ่าตัดเนาะคุณหมอเพิ่นว่าเด้เพราะว่าทางเอื้อยก็ติดต่อกับคุณหมอตลอดเด้อาจสิเฮ็ดจังใด
โดย
โดย นี่เพิ่นก็ดีและโชคดีได้ที่ว่ามาแล้วได้ผ่าตัดในมื้อนี้โลดหั้นเนาะ
แม่น ถ้าว่าเรารักษาบ่ได้
โดย
รักษา รักษาบ่ได้มันก็สิมีความเสี่ยง
แม่น แต่นี่ก็สิอยู่ในความดูแลของหมอเนาะ
แต่
ประมาณ2 อาทิตย์พุ่นแหละล่ะเจ้าสิได้เมื่อ
โดย
ทั้งบางทีว่าผ่าตัดเพิ่นสิผ่าตัดข้างซ้ายก่อนเนาะ
แม่น
แต่ทีนี้ก็สมมุติว่า3 วัน อาการของน้องดีขึ้นแล้ว เพิ่นก็สิผ่าตัด ข้างขวาเนาะล่ะเนาะ
โดย
เลยคือว่าถือว่าไวอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นที่ก็ที่เวลาที่เหลือไป ก็คือว่ารักษาเบาหวานไปนำหมอก็ดูแลทุกอย่างว่าซั่นซะเนาะล่ะเนาะ
โดย
ดีดีแล้วมาถึงมือหมอเลยเนาะ
แม่น
ในที่สุดก็มาถึงวันที่รอคอยว่ะน้องว่าเนาะ อืม อ่าจากถามพ่อเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ให้พ่อเป็นจังใดความรู้สึกของพ่อในมื้อนี้ได้ยินว่าสิผ่าตัด
ความรู้สึกของพ่อก็
เว้าดังหน่อยเด้อ
มันดีใจแน่แล้วดีใจหลายเติบที่ว่ามันความทรมานมาหลายปาหลาย
3 ปีกว่าเนาะ
4-5 ปีพุ่นแล้ว4-3 ปี4 ปีแล้ว
เบาหวาน4-5 ปีแต่ว่าสายตานี่แน่ๆ
ใช้ตานี่มันก็3 ปีปลายแล้ว
3 ปีกว่าเนาะ โดย
บาดนี้นะมา
ทางน้องก็
ฮอดปัจจุบันนี้ก็ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเป็นอะไรก็โชว์แล้ว
แม่นแม่นเพราะว่าหมอเพิ่นก็เล่าให้พ่อฟังอยู่เนาะ
ฟัง แต่ว่าดีใจแฮง
แม่นแม่น
แต่ว่าเป็นอะไรก็โชว์แล้ว
สู้ๆเพราะว่า
แต่บ่ทันได้คิด
อยากให้น้องดีเด้เนาะ
ดีใจ ดีใจแต่ว่าได้ผ้าซื่อๆแต่ว่าปัญหามันจะเป็นอะไรก็ยังบ่จักตามเพิ่นเว้า
แม่นก็ถือว่ายังเสี่ยงอยู่ถ้าเราควบคุมน้ำตาลบ่ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
เสี่ยง โดย
แต่ว่าบ่แม่นสิมันอันทั้งว่า
แต่ว่าบ่แม่นอันนั้น
แม่นมันก็บ่ 100%ว่าซั่นซะเนาะเว้าง่ายๆแต่ว่าจั่งใดหมอก็
มันยากดอก แต่ว่า
สิพยายาม
ทุกคนมันก็ต้องแบบนี้
โดย
ที่ได้มาผ่าตัดตา
จั่งใดก็หมอก็สิพยายามเด้อ
มันว่าเบิด
ทำดี ที่สุด
พยายามความหมอเพิ่นแล้วก็
เพราะว่า แม่น
สุดแล้ว จังสิเฮ็ด
โดยก็คือว่า น้องนี่ก็น่าชื่นตาบานอยู่มื้อนี้เนาะ เพิ่นว่าบ่ได้เมื่อยคือมื้อนั้นเด้เพิ่นว่า
เมื่อยแล้ว อยู่ในเรือนก็
หือ
มันชื่นอยู่ในเรือนคือแต่เก่าได้อยู่แต่เก่า
ชื่นบ่ อื ม
มารุ่นนั้นก็บ่เห็นว่าชาว
โดยคือ
ไร่เราไปเราจึงมาใกล้
อืม โดย คือ
บ่มาใกล้เลย
มีความหวังเด้คนเราเนาะ
ว่ามีความหวัง
อืม
ดีแล้วเพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดี
แม่นมีผู้ใหญ่ใจดี
มีความหวังครึ่งหนึ่งพู้นแหละ
โดย
แต่ว่าความหวังจากความหวังนั้นและความหวังว่าสิเห็นน้องอยู่แล้ว
เห็นเห็นต้องเห็นจังใดก็เห็นแน่นอน
ก็สิเฮิงหลาย สิเห็น
นี่ให้กำลังใจพ่อเพิ่นเนาะ อืม ขอให้น้องเห็นเป็นได้หลับเป็นยังน่ะ
ปวดแขน
<laughs> ปวดบ่ โอ
แขนบ่ให้หม้อนวดให้บ่
มีบ่ยานวดนะ อืม อันนี้ก็คือว่า
อยู่ในยา
อีกบ่โดนเนาะเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปผ่าตัดเนาะพ่อ
อาจารย์อยู่นี่เด้อแม่นบ่
ทางพ่อก็ดีใจ เพราะว่า
ครับ
นอนรอเด้รอ มานี่คือบ่โดนเนาะจะมาฮอดจักโมงพ่อ
คนมาฮอด11 โมงแล้ว
โดย
ลงรถขี่รถล่าช้า
โดย
มันก็ หันหาคืออันนั้นมันจะช้าแน่บัด
โดยโดย
เช่นบ่นั่นเช่นบ่
ก็คือ โดย ก็คือทางเฮามากับพระอาจารย์บอกให้มา เพราะว่าเป็นห่วงน้องเด้แต่แรกเฮาก็ว่ายากเนาะพอส่งลูกไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วแล้ว เฮาก็เลยมาสวยแน่ แต่แรกว่าสิบ่ได้มาเลย คือว่าเฮานี่ยากคือเจ้าเห็นเนาะก็เลยว่าให้น้องมาก่อน
ยาก ตีเขา
โดย
กันว่างานยากหลาย
อันนี้เพิ่นก็เลยว่า อัน
พอ
เฮา
พามาได้ก็พุ่นแล้วบัดผ่าตัดอันนี้พุ่นแล้ว
แม่น โดยโดย
มาก็ได้
โดย
เว้ากัน
<laughs> บัดนี้ก็ อยากเห็นนะทางเฮาก็เนาะแต่ว่าคือสิบ่ได้เห็นดอกการผ่าตัดนี่คือสิเสียงแรงๆพุ่นเนาะ ทางเฮาก็จะได้เดินทางกลับ เพราะว่าเฮาก็ยากลูกเด้ โดย
ว่า อาจารย์รับอันคุณหมอทั่วไปนะ
แม่นคุณหมอก็โทรไปว่า ให้มาก็ดี แบบจะได้ปรึกษากันเนาะแบบมาตกลงแม่นบ่คือทางพ่อเพิ่นก็บางเทื่อก็บ่เข้าใจเนาะพ่อเนาะ
เข้าใจแล้ว
<laughs> ทางกลางเพิ่นก็บ่เข้าใจเด้
เออ
ก็อยาก
เรา ก็บ่เข้าใจแน่น้อยนึง
แม่น โดยเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็คือว่าทางเฮามาก็เพิ่นก็เข้าใจดีเลิกดีขึ้นเนาะว่าซั่นซะ
ว่าปล่อยของไปหางานว่าแต่ว่าคุยกับคุณหมอ
แม่นบ่ได้ปล่อยปละละเลยพี่น้องเอ้ยคือว่าคุยกับคุณหมอตลอดเนาะคุณหมอก็สิเช็กว่าน้ำตาลน้องเท่าใดเด้เพาะทางเฮาก็เลย บอกเพิ่น เนาะ ถึงวันนัดเพิ่นแฮ่งโทรบาดเพราะว่าอัน
ปกติวันจันทร์
<laughs> อยากให้น้องเซาเด้แม่นอยากให้เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็คือสิดีใจนำแหละพ่อเอ้ย
ปกติว่าวันจันทร์สิผ่า
แม่นปกติสิว่าเป็นวันจันทร์พู้นเด้ แต่เพิ่นกลับมาเป็นวันที่เฮามาเลยมื้อนี้วันศุกร์เนาะ โดย ดีใจนำเด้อพ่อเด้อ ได้ลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์ได้บ่หวาน
ว่าแล้ว
พยายามลงหรือว่าสิสอนบ่ให้เอา เจ้ากด
บ่แล้ว บ่สอนก็ได้สอนก็มันบ่จักดอกถ้าลงนำหมู่มันบ่จื้อ
บ่สอนถ้าลง บ่จื้อบ่ สอนก็บ่จื้อเพิ่นว่าเนาะ
มีแต่ให้เพิ่นแบบว่าเพิ่
มี ถ้ารอลงนำเพิ่น
นลง
เออถ้าเรา
มีคนขึ้นคนลงอยู่ดอกพ่อ
บางเทื่อจะไปคันบ่มีคนขึ้นคนลงก็มีคนแถวนั้นข้อยก็หาเพิ่นกดให้
โดยมีได้แม่น แม่นแม่นเนาะ
เจ้ากดให้ได้
ผู้ทางน้องเฮาก็ มื้อนี้น่าชื่นตาบานเนาะ
ค่ำ
โดย
ค่ำแน่สิจักไปลงพอดีขึ้นกินข้าวกินหยังนี่ก็
แต่ว่าดีใจนำน้องเนาะบ่ เฮาก็สิได้เดินทางเมือเด้อจ้ะพ่อเด้อ เพราะว่ามีหยังเนาะก็ทางเฮาก็มี
โอ้ย
เบอร์โทรหมอเพิ่นอยู่เนาะมีเบอร์คุณหมออยู่ก็บ่ต้องห่วงหั้นนะคือความดูแลก็อยู่ในเพิ่นเนาะ
อาจารย์ก็เฮาก็ฮู้
แม่นพระอาจารย์ก็ เพิ่นก็มีทั้งเบอร์คุณหมอเนาะสื่อสารกันได้ง่ายอยู่นะพ่อเนาะ
โดย
ก็ มีแต่ว่าพอลงซื้อกินกับข้าวกับน้ำทางน้องนี่ก็บ่ห่วงเนาะเพิ่นมีกับข้าวอยู่เด้
พ่อเนี่ย
<laughs> แม่นกับข้าวพอกันได้เนาะพอลงน้ำเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ พ่อก็เมื่อยแล้วบัดนี้
ครับพ่อแล้วลงเสียง
ถามมันความรู้สึกถามมัน
แล้วก็
หือ
ยังเมื่อย
มีแต่ให้น้องสู้ๆแล้วล่ะเด้อ สู้เนาะ
โดย สู้
<laughs> ยิ้มสู้โลดบัดนี้เนาะ โดยจังซั่นเอ้ยสิขอตัวเมื่อเด้อสละเด้อ เออสบายดีล่ะ
โดย โดย สบายดี
โดย มีแต่พอเบิ่งน้องสุดใจเด้อทางเฮาสิได้เมื่อ
เออสบายดีอยู่ดีมีแฮงเมื่อ ก็ให้โชคให้มาเด้อ
โดย สบายดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ให้น้องเป็นดีเป็นสาวไวๆโดย
ตลอดปลอดภัยแหละ